เอ้าพ่อขอถามนะครับพ่อหวัดดีครับเอ้าพ่ออัน
อ่าเอาไว้ดิ
พ่อก็เฮ็ดเลขสูตรเลขคำนวณแมันบ่
เฮ็ดเฮ็ดคือกันนะ
โอ้เฮ็ดคือกัน พ่อก็เฮ็ดคือกัน
ก็ ก็เฮ็ดเก่งซื้อคู่งวดนั่นนะ
อืมงวดที่แล้วของพ่อเขาว่าซั่น
เขาแล้วได้สามตัวเดียว
โอ้เลขแต่ว่าเลขวิ่งเลขวิ่นนี่เขา
ได้สามตัวรูดลักสามน้องหนึ่งหัน
โอ้ได้อยู่
ก็ไล่อยู่
โอ้หลุดเอา
รูดเอาแล้วรูดลักสามบ่บ่เอาแต่สามสามสามเก้าสามสี่บ่เอา
โอ้หลุดอยู่แต่ว่าหันเจาะคือ
รูดบ่รูดมาได้บ่ได้รูดบ่
บ่ได้หลุดหมดแต่ว่าเจาะเอาเจาะอยู่
บ่ จ่อเอาสามสี่สามสามสามเก้านี่บ่เอา
อ๋อ
งวดมันนึงหันได้
โอ้แสดงว่าเด่นสาม อืม เลขพ่อนี่เป็นเลขสูตรเลขคำนวณเนาะพ่อ
เลขสูตรเลขคำนวณนี่นะ
อืมเลขสูตรเลขเลขสูตรเลขคำนวณ พ่อเฮ็ดมาโดนไปครับนี่
ว้ายก็โดนแล้วโอ้ยหลายปีแล้วล่ะ ห้าสิบหกสิบปีแล้วแต่เขาเก็บกับเล่าเนี่ยเราพากันซื้อเลขน้ำกัน
โอ้ แสดงว่าบ่ปลาขางกันเลย
บ่แล้วจังมาเที่ยวมานี่ตะกี้ก็ซื้อน้ำกันเนาะ
เขามาเทียบใส่กันแม่นบ่
ซื้อน้ำกันแล้วมาเทียบได้กัน
โอ้เอาเว้าอยู่นี่พ่อบ่ได้อยู่บ้านนี่บ่
บ่แล้วบ่ได้อยู่บ้านนี้เนี่ย
โอ้พ่ออยู่บ้านใด
พูดบ้านข้อ
บ้านข้อไป ไปทางใดแม่ไปนี่ไปแม่นข้อมันออกจากนี่ไป
เออออกจากนี้ไปไปเลี้ยวสามแยกนี่ไป
เออ บัดนี้ก็แม่นมันข้อเลย
บ้านข้อกับรถเน่าไป ฟากฟากไฟนี่นะฟากสะพานนี่บ้านข้อ
ฝากสะพาน
อ่า
โอ้ฝากสะพานไฟมันล่นนี่
ฟากสะพานไฟน้ำล้นเข้าไปแม่นบ้านบ้านข้อเลย
อ๋อ อืม เอ้า อันของพ่อนี่เป็นบนล่างบ่
บนเป็นบนล่างเป็นล่างเหรอ
โอ้บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
สามหกแปดนี่บน
โอ้ก็เลขติดเลขวินมาพ่อ
เลขติด
โอ้เลขติดเดี๋ยวนะ เลข
เลขติดแล้วนะครับ ไปทดสอบมึงรู้ว่านี่มันเป็นอะไร
เออแมนอยู่ครับ ลองมึงในแบ่งปัน เอฟ ซี เพิ่นเนี่ย เลขติดบน เพียมันโชคมันหมาน
อ่า สามหกแปด
สาม หก แปดเอาเลขเลขวินมีสามมีมีสามตัวนี่
ตามตัวล่างแล้วบ้านี้
อ๋อ
ยังล่างหนึ่งสี่เจ็ดล่าง
โอ้ล่างเป็นล่างบนเป็นบน
ล่างเป็นล่างบนเป็นบนนะ ไปทดสอบมันกันเนอะ ล่าง
แม่นอยู่ครับเอาไปทดสอบเบิ่ง แต่ว่าขั้นมักกระจัดนะพ่อเนาะ มักก็กระพานหนึ่งมันพ่อ
หนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่ง สี่ เจ็ด
มักก็มักหนึ่งกับ มักหนึ่งกับสี่แล้วว่าล่าง
โอ้ล่างนี่มักหนึ่งกับสี่
มักหนึ่งกับสี่
ถ้าวิ่งก็วิ่งหนึ่งกับสี่
วิ่งหนึ่งกับสี่
เอาบ่ได้เขียนล่างตัวนี้ เอาเขียนไหมก็ได้
ล่างล่างล่างเลขล่าง
วิ่ง วิ่งล่าง ล่างวิ่งหนึ่งกับสี่ พ่อพ่อจับคู่ให้ป่ะนี่
จับเลยเด้อยู่น้ำเหล้าหั่นเด้
โอ้ใส่พ่อเบิ่งเนี่ย โอ้จับไว้แล้ว
เฮ็ดไว้แล้วอย่างละสิบสองตัวเฮ็ดไว้แล้ว
เอาขึ้นหลายแท้
หลายหลายก็บ่ทันได้คัดออก
โอ้
นั่นล่ะนะบนเป็นบนล่างเป็นล่างให้เรียกคัดออกอย่างละสามตัว
โอ้อันนี้ล่าง โอ้นี่นี่คัดไว้แล้วนี่
คัดแล้วนั่นอย่างอย่างละสามตัวตัวเด่นมันน่ะ
อืม โอ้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 เห็นแล้วเห็นแล้วตัวเด่น คัดไว้แล้ว
ก็ยังว่าบ่ซื้อยังว่าห้าเก้าก็ยังว่า
อืมหนึ่ง
นี่มันมีหกเก้านี่แปดเก้านี่ยังว่า
หนึ่งหก
เออนั่นแหละ
สี่สาม สี่สามเขียนสามก่อน สี่สาม เจ็ดสาม
เออล่าง
นี่ล่าง
ล่างบน
โอ้เลขว่าเลขว่าหลายคู่เลขหน่อยคู่
ว่าเนี่ยเอาออกแล้วอย่างละสามตัวนะ
โอ้แสดงว่าคัดแล้ว
คัดออก คัดออกไปละ คัดออกไปอย่างละสามตัวเลยนะ
หกเก้า แปดเก้า
เออหกเก้าแปดเก้า
โอ้เลขว่าหลายตัว
บ่แล้ว แต่ว่าเว้ากับเราอยู่มาสั่ง บ่คือคู่อันนั้นซะเนาะซั่นดอกขายทั้งอย่างทั้งอัน
เขามีเขา
ทั้งเงินเดือนซั่นดอกป้อมใส่งวดละ สามสี่ หมื่นนี่ว่าบ่บ่ผิดเด้อนี่ นั่นซื้อมาชุดโตอยู่หั่น
อืม
ตัวคัดออกกันเรียนตัวหนักๆไปไปเอาเลขมาขายเอารถซั่นดอกใต้ดินไปเอามาขายเอารถซั่นดอก ได้เปอร์เซ็นต์ขึ้นมาเลยสิ เปอร์เซ็นต์ขึ้นมาก็ป้อมใส่
เออป่ะ เออเลข บนพ่อบนพ่อให้วิ่งตัวใดนี่บน
บนมา
ครับ
บนหอยมากหลายก็หกก็แปดนะ
โอ้บนนี่ให้หกกับแปด
เออมันสามหนึ่งเลยดิบางนั้น
อืม
สามหกกับแปด
หกก็หกสองตัวเดียวพี่แหละมันไปหกเนี่ย
หกสองหกเจ็ดนี่แหละ
หกเจ็ดบ่เป็น
พ่อว่าหกพ่อว่าหกเจ็ดบ่เป็นที่
มันก็น่ะ
อันวิ่งหกกับแปดดิ แม่นบ่พ่อ
เออเออเออหกกับแปด
เอฟ ซี เบิ่งออกบ่เนาะคือไล่กระจาแต่เนาะ
นี่นะมันสิ
ขีดเส้นใต้ไว้ก็ได้ดอก
ไปก็ได้
นี่ เลขวิ่ง แต่ว่าสุดเต็มมันทั้งหมดมีเท่าใดพ่อนี่
เก้าสี่ตัว
โอ้ แสดงว่าคัดออกมาแล้วว่าบ่เอาดอกสุดเต็มพ่อมันหลาย
<laughs> หลายตัวอยู่เก้าสี่ตัวอย่างละสิบสอง
คันว่า
คันเสียหลายก็บ่ว่าแล้ว
ตัว
ก็บ่ได้ให้สองตัวเท่านั้นล่ะคันสิว่าอันนั้นอันนี้กันให้เลยว่า
อันนี้กันคักเนาะพ่อเนาะ
กันแล้ว
กันบักอย่างคักแล้ว
กันมาอย่าง
บ่ได้ มันบ่ถือก็หาเสียเอาหูจักอยู่ตัวเดียว
ว่า ว่าง่ายๆเราไปหลักสิบนี่มันบ่ผิดจักเสือ บนล่างนี่มันสิบ่ผิดจักเสือหลักสิบ
เอาอันเว้าอยู่นี่ของพ่อนี่ เป็นหลักสิบพร้อมบ่
หลักสิบบ่ต้องกลับเลขบ่ได้กลับเลย
โอ้ โอ้หลักสิบ
ให้หลักสิบเลย
โอ้เลขหลักสิบ
ให้ให้หลักสิบเลยมันสตหาใส่รวดผู้ละสองตัวนี่ห้อยถือทุกงวด
อืม
หาใส่ผู้ละสองตัวสองตัวน่ะ
โอ้หลักหลักสิบ
หลักสิบ เมื่อนั้นก็สามหลักสิบหรือบ่ได้กลับ
อืม
บอกแย่อยู่งั้นน่ะรูดเลยหลักสามเจ้าสามสามสี่สามสามสามเก้าเจ้าเด้อวะ นั่งไปเอาจนหมดเอาเอาหมดก็เอาซะวะ <laughs> บ่ได้กลับเลยแต่ว่าจะกลับวะ
ก็ยังกลับอยู่
ให้นักล่างจะกลับวะ ตัวกลับเพิ่งจะกลับอยู่ตัวโอ้ยมันเปลืองเงินแล้วเนี่ยนี่
โอ้เลขหลักสิบ
มันเปลืองเงิน
โอ้หาอยู่ที่พอนี่ละอธิบายหลักสิบแม่นๆนี่
โอ้ย
เลขหลักนี่
เออหลักสิบเลยนี่ หลักสิบเลยนี่
งวดมื้อหนึ่งสามก็มาหลักสิบเนาะ
หลักสิบนี่แหละ
งวดมื้อหนึ่งหั่น
หลักสิบมันแล้วให้เน้นล่างซ้ำนะว่านี่ครับ
อืม
บอกยายอยู่เงินซื้อเจ้าจะซื้อสิบบาทคูณนั่น ห้าสิบก็ได้เด้อวะเจ้าจะนักบ่นได้ปะ เพิ่นก็ซื้อตัว แต่เบิ่งงวดนี่ยังวะแต่ว่างวดนี่ว่าเราซื้อ ว่าเราซื้อนักยกเจืออยู่
ปีปีหกเจ็ดนี่หลุดจักงวดไปพ่อนี่เลขหลักสิบของพ่อนี่
ห่วย ผมก็เทื่อเดียวบางงวดก่อนนะ
โอ้หลุด
รถเทื่อเดียว
ปัดปีหกเจ็ดนี่หัวตะหลุดงวดเดียว
งวดเดียว
โอ้เก่งอยู่
รถงวดเดียวมัน
เก่งตัวเลขเลขหลักความเนาะหลักสิบ
ออกอีหยังอันงวดฟากอัน บ่มันเก้าสามนี่
อืม
เก้าสามกับหยังก็ฮึ เก้าสามกับสี่สอง เออหลุดหลุดเก้าสามสี่สองนี่หลุดหลุดงวด
โอ้ปีหกเจ็ดหลุดงวดเดียว
หลุด แต่ว่างวดมันคักกันแล้วได้สาม
ว่ามันก็คักนั่นแหล้วคันว่าได้หลักสิบล่างตัวเดียวของนึงหั่น
บาทนี้ก็มาได้เลขอันนี้ มาเมื่อสุดท้ายนี่ก็มาได้ห้าสี่สามบาทนี่ มาซื้ออยู่นี่ว่าเป็นหน่อยได้สองร้อยสามร้อยสี่ร้อยพุ่นเลย
อืม
สองร้อยพุ่นแล้วถามเล่าไปยัง
ของพ่อนี่ดับหานี่บนล่างเลยบ่ครับนี่ อยู่ในสุดเต็มพ่ออันบ่มี บ่ติดหาเลยดิ
มันก็มันก็จะรับไปทั้งบนทั้งล่างพุ่นแล้วน้ำกันแต่ว่ามันบ่มีหานั่น
อ๋อ บ่มีหาทั้งบนทั้งล่าง
มันบ่มีเด้นั่นมันบ่มี
ปาดดับหาบนล่าง
ลักละสามตัวมันบ่มีหา
ปาด ผมมันมักหาสอง
บ่เอา
ผมมักหาสองพ่อว่าดับหา
เออเอาไฟจะไฟจะคิ้วเอา
ของไผสิ
ท่าน รู้จะไปครับ
จังว่าเจ้าว่าอันหาเก้าหาเก้าบ่ซื้อน้ำยังว่าจะซื้อหกเก้าเก้าหกยัง
อืมหาเก้าหาเก้าเดี๋ยวบ่ซื้อน้ำตี
บ่นั่นสินั่นคัดออกไปแล้วมันหกเก้าแปดเก้า คัดออกไป
ฉันตั้งบ่อยู่ตัวนี้ อ่ะพี่น้องเฮาแคปหน้าจอได้อครับเด้อ อือสิมาหามาหาพ่ออยู่เฮียนแตกกันเวินเลย
ออกมาแต่วุ่นๆมาแล้วมาเอาเลขนี่แหละ
โอ้ยไผสิบ่มาเอาเนาะคันว่าหลัก
มาเอาเลย
คันว่าหลัก
เขามักลักสิบมันนะ เด่นเนี่ยเขาเราคือพวกนั้นก็เด่นสามมาเขาให้นักล่างไปเนาะ
เออ อ่าเลขหลักสิบแม่นๆ
เลขออกแล้วยังมาแรงกันลิ้วก็หาเขาแล้วไปกินลาบกินเหล้าน้ำเขากัน
โอ้
<laughs> งั้นสร้างพ้นสองมอเตอร์ไซค์พุ่น นัดกันนั่นน่ะละบาดนี่ก็ไปกินลาบกินเหล้าแล้วกันตึกบาดนี่ก็ไปกินน้ำกันอยู่พุ่น
โอ้มันก็แม่นแหล้วพ่อคัน คันมันเข้าเลขหลักสิบ ก็เจ้าหาใส่เอาแม่นบ่หลักหน่วย
หาใจเอา แล้วก็เบิ่งอันที่ข่อยเอ็ดประกบไว้นี่แล้วนำ
อืม
เออเขาก็เบิ่งคือกัน
โอ้ เอาพี่น้องเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยงวดแรกเด้อ งวดเปิดตัวงวดแรกของพ่อสำเพิ่นนี่ เลขหลักสิบเพิ่นว่าหลุดปีหกเจ็ดนี่หลุดงวดเดียว เฉพาะปีนี้เพิ่งหลุดงวดเดียว งวดได้พ่อ งวดเก้าสามบ่
งวดเก้าสาม หลุดงวดเดียว
อืมหลุดงวดเดียวงวด
มันบ่มีจักตัวเลยบ่เข้าเลย
บ่เข้า
บ่เข้า
เอาให้ว่าหลักสิบแม่นๆเด้อพี่น้องเด้อมีสามบนนี่มีสามมีหกมีแปด แต่พอมันจับคู่ออกมาคัดออกมาแล้วก็คือสาม สามสองหกเก้าแปดเก้า ก็คือตรงๆบ่ต้องกลับนะพ่อเนาะ
บ่
ตรงๆไม่ต้องกลับ
บ่บ่ได้กลับเลย
เพราะว่านี้เป็นหลักสิบอยู่แล้ว
เลขบ่ได้กลับ
เลขบ่ได้กลับ
เลขบ่ได้
สำหรับผู้ทุนหน่อยก็จัดได้หมดคู่โตโดเลขสามคู่หนึ่ง มานํกันได้บ่พ่อนี่อัน มามากันได้บ่นี่อันอันอันเคยมานํกันบ่นี่
ห้วยหนึ่ง เคยสุดหนึ่งหนึ่งสี่แปดไปน้ำกันอลอด
หกหกสามหกแปด โอ้มานํกันเคยมาอยู่
มันออกอหย่างก็สุดนั่นสี่สี่หนึ่งแปดบ่
เป็นได้ติ
ไปน้ำกันนั่นสี่หนึ่งแปดไปน้ำกันอลอด
อืม โอ้ไปนำกันได้มานำกันได้
เออไปน้ำกันได้
ส่วนบนนี่วิ่งหกกับแปด ล่างนี่วิ่งหนึ่งกับสี่ จับคู่กับหนึ่งหก สี่สาม เจ็ดสาม โอ้ มักเลขเลขเคยมานำกัน
เคยมา
ก็คือหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดสี่ก็มานำกันได้ แต่ก็โดนๆแม่นบ่พ่อ
แต่ว่าโดนโดนโดนจังไปน้ำกัน
อืม โดนๆค่อยมานำกันเพราะว่ามันเป็นเลขหลักสิบเนาะมันเป็นเลขหลักสิบ
โดนไปน้ำ คิดว่าล่างนี่สิถืออยู่เดี๋ยวนี้ถือสิบหกกับสี่สามนี่
อืม
ล่างได้ความมั่นใจสี่หกกับสี่สามเดี๋ยวนี้
โอ้ แสดงว่าล่างพ่อแสดงว่าล่างนี่พ่อมั่นใจหนึ่งหกกับสี่สาม
ถือเขาแล้วเดี๋ยวถือ เออเออหนึ่งหกกับสี่สาม
อืม
ล่างนี่
อ่ะพี่น้อง
มันคือคือหลายอีหลีได้สิบหกกับสี่สามนี่ว่าจะต่อไปคือหลายเนี่ย
ครับ อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ครับผมมันมันแห้งฟังกัน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม